สวัสดีพี่น้องครับ ทาง YouTube นะครับ สู่บรรยากาศหลังเวที โอ้ย วันนี้ฝนตกรินๆ อีกแล้ว ฝนตกรินๆ อีกแล้ววันเนี้ย นี่ไง โอ้ บ่แม่น นำหาเต็นท์ กินข้าวหรือยังลูก
ค่ะ ของรองเท้า
มีไฟบ่เหมย
อ้าย รองเท้าหนูแหม
ฮะ
พื้นมันหลุด
ไม่ชอบพูดเลย
ว่าจะนั่งซ้อม มันจะนั่งซ้อมมัน รองเท้าส้นสูง พี่กินข้าวหรือยัง พี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวยัง
ยัง
เลย หาเต็นท์มันพออยู่
นี่ไง โอ้ย วันนี้ดีมากเลย <laughs> ดี ดี นี่ก็ดีคือกันล่ะ โอ๊ย <laughs> โถ โอ้ย วันนี้ดีมากเลย มาสั่น ซอดฟิวให้ มาอีกเด้อ หันสิมาโผดมาผาย สิมาให้โชคให้ลาภลูกหลานก็ได้ มาขอส้นขอฮ่มบารมีเจ้าที่เจ้าทาง ผู้รักษาอยู่ทางไปสวรรค์นี่ล่ะ นี่ ให้พี่น้องคิดว่านี่ประตูสวรรค์ หม่องสุดท้ายของชีวิตเนี่ย ได้มาอยู่หม่องสุดท้ายของชีวิตอีกแล้ว โอ้โห ไฟมันมาแล้วเหรอแม่ เต็นท์ยังไม่ลงเหรอ อ๋อ มันจะเอาเต็นท์ใหม่มากางเหรอ อ๋อ เฮ้ย ทำไมนี่อยู่ดีมากเลย แต่ละคน อีตา มันก็ได้อยู่หน้าพระแท้ นอนก็อย่าหลับนะ หลับก็โยนขึ้น อีห่ามึง อ่ะ
ตัวเข้มนี่บอก อ้าว
โอ้ย ไม่คุยด้วยหรอก ไม่รู้จัก
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ซื้ออ่ะ โอ้ย บ่ถืกหรอก อย่ามาเว้า <laughs> แต่ว่าหมู่บ้านนี่เสียอยู่ว่าเบิดหลาย <laughs>
แต่ที่งานสวนกันยังยุบใจสี่ข้างแน่แท้ไปจะพาไปทางไหน
มาพี่ บ่ฉันสิพาไปทางพี่
ไปทางพี่
กูสิพามาทางนี้
โอ้ย
ห่วย ย่างมา
เอา ผิดพลาดไปเอียงแค่ครึ่ง
ห่วย
ใครเชิญละน้อยเข้าสู่ยอดสาวครับ ล่ามันบอกเป็นแนวเหรียญเล่น
บ่ได้แนวเล่นแต่ว่า
เออมึง ศูนย์ว่ะ อีพีถามเลย
<laughs> ถ้าสิเว้าสู่ฟังก็
บอฟังแล้ว
ฟังให้กูแหน่
เขาบอกมาเบิดแล้ว
ผู้ใด
เขา
บ่ มื้อนั้น มื้อฉันนอนอยู่ทางหลังนั่นแหม ที่ฉันฝันแหม
อืม
เออล่ะ
เป็นมา
แหะลืมล่ะ เออก็เลขออก521นั่นเด้ มันบ่ซื้อขึ้นซื้อลงอะเด้
ว้ายมันได้บอฮานอยโอ้มันออกอย่าง
ฮะ มันออก20ก็ฝันได้520 ล่ะ
ดาวโจรน่ะดิได้กี่บันเคยกี่บัน
ได้จั่งใดไปสิมานำซื้อบ่แม่นเจ้าบ่ได้มานำซื้อซุมื้อปานนั้น
มันเจ้าอีหยังช่างบริสื่อ
บ่ก็หมายถึงว่าบ่ได้มานำซื้อแต่เลขตัวเก่ามัน
บัตร 2,000หนึ่ง
<laughs>
ต้มตับต้มปอดสวัสดีครับ
ไอ้สิมา นำอยู่ปานนั้นเนาะ
สวัสดีครับ
บรรยากาศ ดีมากเลยนะทุกคนไม่มีฝนหรอกจริงๆ นี่แหละหมอลำหน้าฝนพี่น้อง หันมาเบิ่ง สาวน้อยกับ มาเบิ่งหมอลำคณะใดบ่ว่าแต่สาวน้อยล่ะ ให้ถือคันร่มไปนำ นะครับ เพราะว่า หมอลำเพิ่นสู้ได้อยู่ดอกคันบ่ตกแรงบ่ลมอีหลีก็ พากันเล่นกันรำได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็สิขออนุญาต บางทีก็อาจสิ ได้เปลี่ยนชุดจากงามงามเป็นดรอปลงมาแหน่ แล้วก็อาจสิถือร่มอาจสิบังความสวยงามแหน่อันนี้ทีมหมอลำนะครับคันมันตกแรงหลายก็ได้ ถ้าแรงสามารถเล่นได้ก็สิประมาณนี้นะครับ คันบ่ลมบ่ส่ำใดส่ำหนึ่งเราก็ยังเล่นให้พี่น้องได้เบิ่งได้ม่วนอยู่คือเก่า นะครับ นี่ล่ะน้องน้องหน้าเวทีก็ยัง กินข้าวแล้วบ่แม่ มาได้หยังกิน
ไก่ ใส่บักแตง
ฮะ
แม่
โทรศัพท์ไผ โทรศัพท์ไอ้นาดติ ป่นไก่โอ๊ยหยังเกาะ อ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่บักแตง อู้คือตาแซ่บแท้วะ สาวชิน ทางนั้นมันของไผทางนั้น กระจายหลายอยู่พี่น้องครับ ไม่ตกหรอกเนาะ มันมืดเฉยๆ มันมืดลองใจ <laughs> มีฮอดมืดลองใจ มืดลองใจว่าเราสิกลัวบ่ ถ้าสมมุติใจเราบ่แข็งพอก็สิยกเลิกยกเลิกจั่งซี้นะ แต่ใจเราแข็ง เราก็เลยสู้กับฝน <laughs> เอ้า คือได้มีคอกมีล้อมมีอิหยังจั่งใด มันเป็นจั่งใด ฮะ เว้าสู่ฟังกันน่ะมันเป็นจั่งใดทางหน้า เพิ่นคือได้ล้อมเป็นคอกเป็นหยังไว้พี่น้อง อ๋อ แม่นหยังน้อ คุณแม่ดีลงานแล้ว โอ้ คุณแม่ดีลงานคอนวอยแล้วนะทุกคน โอเค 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 คุณแม่จะไปเลี้ยงเราคอนวอยแหละ อ่ะ ไฟดูดแล้ว เห็นบ่ล่ะ ว่าแต่เฮ็ดก็ไฟดูดแล้ว เห็นบ่ล่ะ มันจับใส่สองฝั่งไม่ได้ เอ้า เขาเจ้าเป็นคอนวอย เขาเจ้าคือบ่รู้ ไม่ใช่ ถ้าเวลาเปิดไฟเวทีแล้วก็ช่าง ถ้าเกิดเราจับ เนี่ย คือจั่งเราจับเหล็กสองฝั่งนี่ เห็นบ่นี่ จั่งซี้ อย่าไปจับสองฝั่ง ถ้าจับสองฝั่งดูดทันที ไฟมันแล่นในเวทีแล้ว ถ้าจับจั่งซี้ได้นี่ นี่ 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 จั่งซี้ได้นี่ ถ้าจับฝั่งนี้แล้วก็ไปจับอีกฝั่งหนึ่งคือดูด ดูดเลย เพราะตอนนี้ไฟนี่มันแล่นนำเวทีแล้วบ่ สายไฟนี่ มันอาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งที่มันรั่ว มันติดเข้าไป แต่ว่ามันสิมีกาวใต้เวทีอยู่ มันสิมีกาวที่แล่นเวทีอยู่ มันก็สิกัน
ช่วย
แม่น มันก็สิซอย
ซอย save
ซอยให้มัน save หรือว่ามัน save ขึ้น หรือว่ามันลดน้อยลงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจับ แม่น จับสอง ถ้าจะจับเหล็กสองฝั่งนี่คือยามฝนยามหยังซี้ มันมีแน่นอนว่ามันจะจืด มันจืดแน่เลย จืดแน่นอนนะครับ ต้องพยายามระมัดระวังนะ จะได้มาบอกน้องๆ บางทีเราบอกพยายามเตือนน้องๆ ไว้หน้าเวที หรือว่าหลังเวทีน่ะ พยายามอย่าจับนะ จับตรงนั้น แข่งหน้าเวทีนี่แฮ่งบอกหลายๆ ซะ แฮ่งปานนั้นก็ยังมาซาวใส่อั่นทางหน้าซุมไฟซุมหยังนี่ บัดไฟช็อต บัดว่าไฟช็อตก็ยังว่าอย่าจับ อย่าจับ มื้อวานนี่คือกัน เราว่าอย่าจับเด้อทางหน้านี่ พ่ออย่าจับมันไฟสิดูด บัดไฟสิดูด อืด ฟ้งไปทางหลังพู้นตั่ว นี่คือไฟตั้งจั่งซี้ จับไม่ได้แล้ว หนึ่งเลยคือร้อนนะครับ ไฟมันเปิดเบิดคืน มันร้อน มันร้อนแรง มันเป็นเหล็ก สองมันดูด อย่าจับ สามห่าเมาซาวลงเสียหายของเขา นี่บอกแล้วนะ คือแบบบางทีเราบอกกันไปแล้วนะครับ คันบ่ฟังมันก็ช็อต มันมักดูด พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ